ตลาดหุ้นสหรัฐและ Bitcoin ในสัปดาห์ที่แล้วพักฐานลงจากความกังวลเรื่องฟองสบู่ เอ ไอ เรามองยังไง ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะถือว่าตลาดการลงทุนเนี่ยเข้าสู่ภาวะผันผวนอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ความผันผวนในรอบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากโดนัลด์ทรัมป์หรือว่าสงครามการค้านะครับแต่เกิดจากความกังวลเรื่องของหุ้นเทคโนโลยีที่ตอนนี้ราคาแพงจนเกินไปนะครับแล้วก็เรื่องของ government shutdown ของทางสหรัฐที่ทำให้ทางเฟดเนี่ยไม่สามารถส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยได้ เพราะว่าไม่ได้มีตัวเลขแรงงานในมือสำหรับประเด็นแรกนะครับคือเรื่องของฟองสบู่ในหุ้น เอ ไอ เนี่ยคือบอกก่อนนะครับว่าเราไม่ได้มองว่าหุ้น เอ ไอ ของสหรัฐหรือว่าหุ้นเทคเนี่ยอยู่ในภาวะฟองสบู่ แต่ในปัจจุบันนะครับที่ valuation ของหุ้นเทคหรือว่า เอ ไอ ของสหรัฐเนี่ยปรับตัวขึ้นมาสูงเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับที่ตลาดหุ้นสหรัฐไม่ว่าจะเป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือว่า NASDAQ เนี่ยจะมีการปรับฐานลงในระหว่างปี สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเหตุผลที่เรามองว่าหุ้น เอ ไอ หรือหุ้นเทคยังไม่เกิดภาวะฟองสบู่เนี่ยเพราะว่างบที่ประกาศออกมาเนี่ยถือว่าโตตามคาดจริงๆนะครับแล้วก็โตดีกว่าคาดด้วย ถ้าเกิดเราดูนะครับงบในช่วง สาม ไตรมาสที่ประกาศออกมาเนี่ยหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ หรือว่า Semiconductor เนี่ยดีกว่าคาดทุกตัว เนื่องจาก เอ ไอ นะครับตอนนี้เนี่ยถูกนำเอาไปใช้จริง แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้จริงๆ ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของความคาดหวังเพียงอย่างเดียวนะครับคือนิยามของคำว่าฟองสบู่เนี่ยคือสิ่งที่ตลาดคาดหวังหรือนักลงทุนคาดหวังเนี่ยแล้วผลลัพธ์มันไม่ได้ออกมาเป็นไปตามที่คาดหวังเนี่ยอันนั้นเนี่ยเรียกว่าฟองสบู่ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยงบกำไรออกมาถือว่าดีกว่าที่ตลาดคาดหวังด้วยซ้ำดังนั้นนะฮะโอกาสที่หุ้นเทคหรือว่า เอ ไอ ของสหรัฐเนี่ยจะเกิดภาวะฟองสบู่แตกเหมือนกับตอนภาวะ Tech Bubble ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเรามองว่าไม่เกิดขึ้น ส่วนประเด็นที่สองนะคือเรื่องของการ shutdown ของทางสหรัฐนะครับผมคิดว่าประเด็นนี้ตลาดเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับว่าเดี๋ยวสุดท้ายยังไงทั้งสองพรรคก็สามารถคุยกันเรื่องของงบประมาณได้นะครับแต่ว่ารอบนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นจากการ shutdown คือตัวเลขแรงงานที่เฟดเนี่ยจับตาดูอยู่เนี่ยไม่สามารถรายงานออกมาได้ทำให้เฟดพอไม่มีข้อมูลตลาดแรงงานในมือเนี่ยถึงเขาอยากจะแสดงท่าทีลดดอกเบี้ยขนาดไหนเนี่ยเขาก็ไม่สามารถทำได้นะเพราะว่าการตัดสินใจของเฟดมันขึ้นอยู่กับข้อมูล ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เข้าใจได้นะครับว่าทำไมในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยท่าทีของเฟดเนี่ยถึงไม่ได้มั่นใจที่จะบอกว่าจะลดดอกเบี้ยได้ในช่วงการประชุมในเดือนธันวาคมนี้ มุมมองการลงทุนในสัปดาห์นี้นะครับเรามองว่าตลาดหุ้นสหรัฐรวมถึงตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยน่าจะผ่านพ้นการพักฐานไปแล้วนะครับจากความหวังว่าการ shutdown ของสหรัฐเนี่ยจะสิ้นสุดลงในสัปดาห์นี้ และ valuation ของหุ้นเทคนะครับที่ตอนนี้เริ่มลดระดับความแพงลงมาไม่ได้ตึงตัวเหมือนกับก่อนหน้านี้แล้ว ก็น่าจะทำให้ตลาดในภาพรวมเนี่ยน่าจะฟื้นตัวขึ้น โดยเรามองว่าตลาดสหรัฐนะครับในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยน่าจะเริ่มค่อยๆแกว่งตัวขึ้นแต่ยังไม่ทำ new high นะครับเรามองว่า story ที่จะดันให้หุ้นเทคทำ new high ได้เนี่ยคือการประกาศงบของ NVIDIA ในช่วงปลายเดือนนี้ เราแนะนำนะครับกองทุน อี เอส จี Tech ที่ลงทุนในหุ้นเทคทั่วโลกนะครับถือว่าเป็นกองที่ค่อนข้างสร้าง performance ได้โดดเด่นเลยเมื่อเทียบกับกองทุนหุ้นเทคอื่นๆ และถ้าเกิดใครอยากจะลงทุนแค่เฉพาะในหุ้นเทคสหรัฐนะครับเราแนะนำกองทุน เค เค พี Tech H นะครับที่จะมีการกระจายการลงทุนเฉพาะในหุ้นเทคของสหรัฐ ไว้กลับมาพบกับ Fund on Trend ใน อี พี ถัดไปในสัปดาห์หน้านะครับว่าเราจะมีประเด็นแล้วก็มุมมองการลงทุน อะไรน่าสนใจมาแชร์กับนักลงทุนฟังสำหรับวันนี้สวัสดีครับ